วันนี้เราสองคนนะคะ จะพาทุกคนนะคะ มาดูนี่เลย นี่ สวยๆเลย เป็นสีเหลืองแบบว่า เป็นสีเหลืองคัสตาร์ดได้ไหม ก็ก็ได้อยู่นะ ใครที่แบบว่าซื้อไปนะคะ รับรองว่าคุ้มอย่างแน่นอนนะคะ
คันนี้นะคะน่าขับมากๆ สีเหลืองวันจันทร์สวยสุดๆ ไปดูข้างล่างกันค่ะ
เอายังดูเหลี่ยมได้ยังเห็นวนหลายรอบ
เอ่อ การการถอยหางจะ กับน้องสุดฝีมือ อันนี้โชเฟอร์โชเฟอร์ ทำให้ขี่ปีนี้ได้ปีหน้าหรือปีถัดไป ไปเลยไปเลยเชิญเชิญเชิญเล็งเหลี่ยมเสร็จแล้วนะครับพร้อมที่จะถอยแล้ว เสานะครับเสา จะถอยออกได้หรือเปล่านี่ทีมงานทีมโบก โบกซ้ายโบกขวา เอาละครับคนโบกพร้อมหรือยังคนโบก ไปไปไปตามเหลี่ยมตามเหลี่ยม เหลี่ยมเสายังอยู่เนี่ย ว้า ข้างขวาเสาข้างซ้ายหัวรถ ขณะนี้ลมก็ยังไม่เต็ม นี่ก็เป็นมือถอยอีกคนหนึ่งที่ ทำรถให้ เค ยู เอ็ม นะครับเป็นมือมากความสามารถนะครับในการเฉี่ยวชนกระจกซ้ายหรือกระจกขวาเขาได้ผ่านประสบการณ์นั้นมาหมดแล้ว
สกงสเกิร์ต
ก็มาหมดแล้ว คงต้องกลับไปนอนก่อนนะครับถึงจะลมถึงจะเต็ม
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็มาพบกับเจนแล้วก็แอมนะคะ วันนี้เราสองคนนะคะ จะพาทุกคนนะคะ มาดูนี่เลย นี่ น้องไปทำสีมาใหม่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถพ่วงแม่ลูกนะคะ สิบล้อตู้สิบบาน เป็น HINO VICTOR นะคะ สองร้อยหกสิบ แรงปี ห้าเก้า นะคะ นี่เป็นไงคะ สวยๆเลย เป็นสีเหลืองแบบว่า เป็นสีเหลืองคัสตาร์ดได้ไหม ก็ก็ได้อยู่นะ สีเหลืองวันจันทร์ สีเหลือง อ่า เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปชมภายในกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะ มาพามาชมรอบๆค่ะ
คันนี้นะคะเอ่อไมล์น้อยมากๆค่ะ ปี ห้าเก้า ใช่ไหมคะ มาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ ระบบเอ่อหน้าต่างเป็นแบบ มือเนาะ นี่อัตโนมัติแล้ว สวยใช่ไหมล่ะ ข้างบนก็ นี่ค่ะ เปิดปิดได้นี่ เรามัดไว้ให้เนาะนี่หน้านู้นก็เหมือนกันข้างบนนะคะใหม่กิบนี่มีเจิมให้แล้วปลอดภัยแน่นอน ไฟเฟยก็ติดนะคะ แล้วก็เบาะสวยมากๆเลยค่ะ ไม่ขาดไม่อะไรทั้งนั้น นี่สวยใช่ไหมคะคันนี้นะคะเกียร์ที่แปดสปีดค่ะ นี่หน้านี้ก็เหมือนเดิมเลยเนาะเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะคันนี้นะคะน่าขับมากๆสีเหลืองวันจันทร์สวยสุดๆไปดูข้างล่างกันค่ะไปค่ะด้านนี้นะคะเป็นเอ่อล้อค่ะพี่ๆล้อนี้ก็ยังใช้ได้นานนะคะร่องยังลึกอยู่ เป็นไง นี่ล้อก็สีเหลืองเหมือนกันไปดูรอบคันกันค่ะเชิญเจนเลยค่ะ
อย่างที่บอกนะคะว่าคันนี้นะคะเราได้ไปทำสีตู้มาใหม่เก็บตู้มาใหม่นะคะน้องก็จะสภาพใหม่แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในตู้กันนะคะ แล้วก็จะมาบอกขนาดตู้ว่าเอ่อขนาดตู้เท่าไหร่นะ จะบอกว่าตู้แม่ลูกนะคะ มีขนาดเท่ากันเลยนะคะทุกคน นี่และสำหรับขนาดตู้นะคะ ตู้ยาวนอก เจ็ดจุดห้า นะคะ สูง สองจุดห้า และก็กว้าง สองจุดสามห้า นะคะ
เป็นไงคะทุกคน
ใหม่ค่ะ ใครที่แบบว่าซื้อไปนะคะ รับรองว่าคุ้มอย่างแน่นอนนะคะ
ไปค่ะไปต่อค่ะเพื่อนสองคนนะคะ
สองคนก็จะแบบว่า
วันนี้ไม่เหงา
ไม่
อ่าตู้เป็นไงบ้างนะขนาดเท่าไหร่คะเจนตู้
ตู้ตู้เท่ากันเลยค่ะแม่ลูกนะคะ ยาวนอก เจ็ดจุดห้า สูง สองจุดห้า แล้วก็กว้าง สองจุดสามห้า นะคะ
จุได้เยอะมากๆค่ะ สวยมากไปต่อค่ะ
สำหรับใครที่แบบมองหาสเปค เจ็ดจุดห้า นี่ถือว่าตอบโจทย์เลยเนาะ
ไฟก็ แอล อี ดี แล้วนะคะ ปีห้าเก้าสวยมากไฟครบอ่าไปค่ะยางก็ดีมากอยากจะบอกว่าขับได้นานมากไปทั่วประเทศถูกไปได้หมดยางไม่ระเบิดค่ะ
เออ ขึ้นเหนือล่องใต้กันไปเลยจ้า
ใช่แล้วค่ะโอ้โหสวยมากยางขอบตู้ก็สวยโอ้โหกริบมากคันนี้พวกแม่ลูกสีเหลืองเนาะ
ใช่ ถือว่าเราเราทำมาแค่นี้ก็แบบว่า ใครที่มาจองก็สามารถแบบว่าขับออกไปได้เลย
ใช่ไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่ ใช่ไม่ต้องทำอะไรเลย
เราจะล้างแล้วก็เช็คเอ่อทุกๆอย่างให้ด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
พี่ๆมารับไปได้เลยขับไปเหนือล่องใต้ได้หมด
ไปค่ะ ใช่
อันนี้ราคาเบามากอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ไปฟังกันค่ะ
อ่านะคะ สำหรับคันนี้นะคะ แม่หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นส่วนตัวลูกนะคะ อยู่ที่สี่แสนเจ็ดแอมค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าอยากได้ทั้งแม่และลูกอะคะราคาเท่าไหร่คะ
ถ้าอยากได้ทั้งแม่ทั้งลูกใช่ไหมคะ
ใช่
สองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
โอ้โห
เย้ ถูกมาก ๆ เลยเนาะ
ถูกมากๆสำหรับงานที่แบบว่าเราเก็บตู้มาให้แล้วนะคะ และสำหรับใครนะคะ ที่เครดิตดีมีรถแล้วนะคะ สามารถรับรถจบ สองแสน บาทได้เลย
โอ้โห
โอ้โห
คุ้มมาก
แต่ไม่รวม จี พี เอส นะคะทุกคน สำหรับใครนะคะที่อยากจะเข้ามาดูมาชมนะคะ ก็สามารถเข้ามาที่เต็นท์ได้นะคะ ที่เต็นท์เราอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ เลี่ยงเมืองลงบางแสนนะคะ หรือถ้าใครมาไม่ถูกก็ add ไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ด เก้า สาม นะคะ หรือจะโทรมาได้เลยเบอร์นี้เลยนะคะ
พบกันใหม่นะคะ ที่ <laughs> ช่อง เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสองค่ะ วันนี้แอมกับเจนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ